เทศกาลใหญ่แห่งปีนะครับ แน่นอนงานเคาท์ดาวน์ที่นี่เท่านั้นนะฮะขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการเข้าสู่งานพัทยาCountdown 2025 Mono 29 Carnival of Happiness ครับ
วันนี้นะครับในฐานะที่เป็นถือว่าเมืองพัทยานะครับเป็นพื้นที่หลักนะครับถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับในการที่มาร่วมกันในการจัดงานนะครับพัทยาเคาท์ดาวน์ร่วมกับทาง MONO29 นะครับซึ่งเรามีความร่วมมือกันมากว่า 6 ปีแล้วนะครับก็มีการจัดงานให้มีความยิ่งใหญ่มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะรองรับนะครับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับและในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการที่พวกเรามาร่วมกันนะครับที่จะมีความสุขนะครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะครับจะมีความสุขนะครับกับการที่ได้มาร่วมกิจกรรมของเมืองพัทยาซึ่งเรามีการจัดกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี
เราได้เริ่มพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ด้านซ้ายของทุกคนค่ะเป็น พลุที่เรานำมาเซอร์ไพรส์ทุกคนในวันนี้นะคะ